อีหล่าลำดวนนิว
รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดศรีสะเกษ
เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดศรีสะเกษได้จัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพร เนื่องในวันสงกรานต์ พร้อมรณรงค์สงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สงกรานต์เลี่ยงดื่ม เพิ่มพื้นที่สุข สนุกเคารพสิทธิ์ และจุดบริการประชาชน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เมษายน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ กิจกรรมชวนครอบครัวชมภาพยนตร์ สานรักสร้างความอบอุ่น เพื่อสร้างสมรรถภาพที่ดีในครอบครัว สำหรับให้สมาชิกครอบครัวชมภาพยนตร์ฟรี
ครับวันนี้ขอขอบคุณกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะครับ แล้วก็บริษัทเมเจอร์เทเลเทคนะครับที่อ่ามีกิจกรรมดีๆนะครับ ที่ชวนครอบครัวนะครับมาดูหนังกันในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้มาดูหนังฟรีสนุกมากๆเลยค่ะ
ผีสนุกมากเลยครับ
ด้านการจัดสวัสดิการสังคม ประชุมคณะกรรมการพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมจังหวัดศรีสะเกษ พิธีมอบเงินและสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเนื่องจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ด้านการประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ผลการดำเนินงานผ่านช่องทาง YouTube ช่องอีหล่าลำดวน Online ตอนนี้มียอดผู้ติดตามอยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อย คน มียอดการดูทั้งหมด หนึ่งล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก ครั้ง on air รายการอีหล่าลำดวนวาไรตี้ รายการดีๆเพื่อคนในครอบครัว onsite โครงการพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับครอบครัว อีหล่าลำดวนชวนครอบครัวเรียนรู้ดูแลทุกช่วงวัย ด้านการฝึกอาชีพ ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพให้มีมาตรฐาน มุ่งสู่อาชีพอย่างมั่นคงและยั่งยืนรุ่นที่ สอง พิธีมอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมอาชีพในสถาบัน หลักสูตร สอง เดือน จำนวน หนึ่ง หลักสูตร หลักสูตร หนึ่ง เดือน จำนวน สาม หลักสูตร และกลุ่มฝึกอาชีพสตรีในชุมชน กิจกรรมสร้างชีวิตใหม่ให้สตรีและครอบครัว ดำเนินการฝึกอบรมอาชีพหลักสูตรระยะสั้น ห้า วัน หลักสูตรตัดผมผู้หญิงและผู้ชาย กิจกรรมอื่นๆ ร่วมการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมงานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์ ประสานการเปิดหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ Caregiver สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ และร่วมงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติ และวันแห่งครอบครัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมงานมหกรรมพมสร้างสรรค์สังคมนครพนมน่าอยู่ และกิจกรรมส่งต่อความสุขให้คนทุกช่วงวัย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ